นิทานเรื่องลูกแก้ววิเศษ
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีครอบครัวหนึ่งมีลูกชายสามคน ครอบครัวนี้ประกอบอาชีพด้านการค้าขายพ่อกับแม่จึงได้สอนลูกทั้งสามให้เป็นคนเก่งและต้องขยันขันแข็งในทุกๆด้าน แม้แต่พี่น้องด้วยกันเองก็ต้องแข่งขันกัน พอเริ่มโตขึ้นพ่อกับแม่จึงได้ส่งลูกทั้งสามไปศึกษาเล่าเรียนในสำนักขึ้นชื่อที่อยู่ต่างเมือง โดยผู้เป็นพ่อกับแม่ปรึกษากันว่าจะส่งลูกไปเรียนในเมืองใหญ่ ลูกจะได้มีความรู้และมีเพื่อนสำหรับสร้างเครือข่ายในการค้า ในเมืองนี้มีสำนักที่เปิดการเรียนการสอนที่มีชื่อเสียงที่มีลูกหลานคนมีเงินและลูกหลานของข้าราชการระดับสูงมาเรียนและพ่อกับแม่ก็ตั้งใจเอาไว้ว่าจะให้ลูกเรียนที่สำนักแห่งนี้ เมื่อถึงเวลาเข้าโรงเรียนพ่อกับแม่ก็ได้จ่ายค่าเล่าเรียนและได้ส่งลูกเข้าโรงเรียนพ่อกับแม่จึงได้ขอตัวกลับเพราะว่าบ้านของตนอยู่ห่างจากที่สำนักการเรียนของลูกใช้ระยะเวลาเดินเท้าถึงสิบวันเลยทีเดียว เมื่อเข้าโรงเรียนลูกชายคนโตและลูกชายคนรองมีความตั้งใจในการศึกษาเล่าเรียนมากจึงได้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนเพื่อให้พ่อกับแม่ภาคภูมิใจและจะได้ชื่นชมตนเองที่ได้ให้ความสำคัญและจะได้ชื่นชมตนว่าเก่งที่สุดในบรรดาลูกๆทั้งสามคน ส่วนลูกชายคนเล็กเป็นคนที่ไม่เคยคิดจะแข่งกับพี่ๆทั้งสองเพราะรู้ตัวเองดีว่าตัวเองนั้นเมื่อเทียบกับพี่ๆยังไงก็แพ้อยู่ดีจึงไม่ได้คาดหวังอะไรมากเรียนไปตามธรรมดา วันเวลาก็ผ่านไปถึงห้าปีพี่ชายคนโตเรียนจบครบหลักสูตรก่อนน้องๆเขาดีใจมากและก็รีบเดินทางกลับบ้านด้วยความภาคภูมิใจเนื่องจากตัวเองเรียนจบก่อนน้องๆ ระหว่างเดินทางกลับ เขาเดินผ่านหมู่บ้านหลายแห่งเมื่อชาวบ้านรู้ว่าเขาเรียนจบที่สำนักขึ้นชื่อต่างก็พากันชื่นชมเขาเป็นอย่างมาก สำหรับการเดินทางกลับต้องผ่านหมู่บ้านผ่านหุบเขาพี่ชายคนโตนั้นเร่งรีบในการเดินทางมากเพราะว่าอยากกลับถึงบ้านโดยเร็ว เมื่อมาถึงริมแม่น้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งในการเดินทางกลับบ้าน เขาต้องลุยข้ามแม่น้ำแห่งนี้เพื่อเดินทางต่อ แต่เมื่อเขากำลังจะข้ามแม่น้ำก็ได้ยินเสียงพังพรตัวหนึ่งร้องทักว่า ท่านมนุษย์ผู้เจริญ ขอได้โปรดพาข้าข้ามแม่น้ำสายนี้ไปอีกฟากได้หรือไม่ ข้าอยากไปหากินที่อีกฟากฝั่งของแม่น้ำ แต่ด้วยตัวข้านี้ตัวเล็ก หากกระโดดลงน้ำก็ไม่วายจะถูกน้ำพัดไหลพาไปด้วยเป็นแน่ พอพี่ชายคนโตได้ฟัง จึงบอกพังพรไปว่า ตนเร่งรีบในการเดินทาง จึงไม่อยากจะเสียเวลา เมื่อพูดจบ เขาก็รีบเดินลุยข้ามแม่น้ำ โดยไม่ฟังเสียงของพังพรอีกต่อไป ขณะเดินลุยน้ำ แม่น้ำแห่งนี้ไม่ได้มีความลึกมากนัก แต่มีระยะทางค่อนข้างกว้าง ทำให้ต้องเสียเวลาในการเดินทาง เมื่อเขาเดินทางมาถึงกึ่งกลางของแม่น้ำ ระหว่างนั้นก็เกิดฟองอากาศจำนวนมาก และเหมือนมีตัวอะไรสักอย่างที่อยู่ใต้น้ำกำลังพุ่งตรงมาหาเขา พี่ชายคนโตไม่ทันได้ระวังตัว และไม่ทันรู้ว่ามันคือตัวอะไร ก็รู้สึกเหมือนมีมือขนาดยักษ์ฉุดดึงร่างของเขาให้จมลงไปในแม่น้ำ และลำตัวก็ไม่สามารถที่จะขยับได้เลย แท้จริงแล้ว เมื่อประมาณปีที่แล้ว ได้มีงูยักษ์ตัวหนึ่ง ได้อาศัยอยู่ในแม่น้ำแห่งนี้ และมันคอยจับสัตว์ที่มาดื่มน้ำในแม่น้ำกินเป็นอาหาร หากมีมนุษย์คนใดหลงมา มันก็จะจับกินเป็นอาหารเช่นเดียวกัน เจ้าพังพรนั้นรู้ดี แต่ก็ได้ร้องเตือนตามหลังมา แต่พี่ชายคนโตมัวแต่เร่งรีบในการเดินทาง จึงไม่ทันที่จะได้ยินสิ่งที่พังพรนั้นร้องตะโกนบอก เข้าใจไปเองว่าเสียงที่พังพรร้องบอกนั้น เป็นแค่เพียงคำขอร้องที่จะข้ามแม่น้ำนั่นเอง ดังนั้นพี่ชายคนโตจึงได้จบชีวิตของตนเองแบบไม่ทันรู้ด้วยซ้ำว่าตายอย่างไร หนึ่งปีผ่านไป พี่ชายคนรองก็ได้เรียนจบการศึกษา และเดินทางกลับในเส้นทางเดียวกันกับพี่ชายคนโต พอมาถึงริมแม่น้ำก็ได้พบกับเจ้าพังพรตัวเดิม และพังพรตัวนี้ก็ได้ถามพี่ชายคนรองว่า ท่านมนุษย์ผู้เจริญ ขอได้โปรดพาข้าข้ามแม่น้ำสายนี้ไปยังอีกฟากได้หรือไม่ ข้าอยากไปหากินที่ฟากฝั่งของแม่น้ำ แต่ด้วยตัวข้านี้ตัวเล็ก หากกระโดดลงน้ำก็คงไม่วายถูกน้ำพัดพาไปเป็นแน่ พี่ชายคนรองได้ฟังก็ตอบกลับไปว่า ข้าเร่งรีบในการเดินทาง ไม่อยากเสวนากับสัตว์ตัวน้อยอย่างเจ้าหรอก แต่ก่อนที่พี่ชายคนรองจะเดินลงน้ำ พังพรน้อยก็ตะโกนว่า ท่านมนุษย์ ในน้ำมีงูยักษ์อาศัยอยู่ มันคอยจับคนและสัตว์กินเป็นอาหาร ขอให้ท่านอย่าเพิ่งข้ามไปเลย ขอให้ท่านจงเชื่อคำข้าด้วย พี่ชายคนรองจึงบอกว่า ข้าไม่เชื่อเจ้าหรอก เพราะข้าไม่ยอมพาเจ้าข้ามแม่น้ำไปด้วยใช่หรือไม่ เจ้าจึงแต่งเรื่องมาหลอกข้า เจ้านี่ใช้ไม่ได้เลย พังพรจึงรีบบอกว่า ข้าไม่ได้โกหกเลย มันคือเรื่องจริง งูยักษ์มันอยู่ในน้ำจริงๆ แต่พี่ชายคนรองก็ไม่ฟังเสียงทักท้วง และได้เดินลุยน้ำ เดินไปจนถึงกลางแม่น้ำ ก็โดนเจ้างูยักษ์จับกินได้โดยง่าย พอเจ้าพังพรเห็นดังนั้นก็เสียใจยิ่งนัก ที่พยายามเตือนแล้ว เขาก็ไม่ยอมฟัง หลังจากนั้นอีกหนึ่งปี น้องชายคนเล็กก็เรียนจบ และเขาก็เลือกเส้นทางกลับบ้านด้วยเส้นทางเดียวกันกับที่พี่ชายทั้งสองคนของเขาได้เดินผ่าน พอมาถึงริมแม่น้ำ เขาก็ได้พบกับเจ้าพังพรตัวเดิม และเจ้าพังพรก็ถามน้องชายคนเล็กว่า ท่านมนุษย์ผู้เจริญ ขอได้โปรดพาข้าข้ามแม่น้ำสายนี้ไปยังอีกฟากได้หรือไม่ ข้าอยากไปหากินอีกฟากฝั่งกันโน้นของแม่น้ำ แต่ด้วยข้านี้ตัวเล็กกระจ้อยร่อย หากกระโดดลงน้ำก็คงมิวายถูกน้ำพัดพาไปเป็นแน่ เนื่องจากว่าน้องชายคนเล็กเป็นคนดีมีน้ำใจ และคิดว่าแค่ให้พังพรตัวเล็กๆกระโดดขี่หลังเข้าไปก็คงมิได้ยุ่งยากอะไร น้องชายคนเล็กจึงตอบกลับไปว่า ตกลงขึ้นมาขี่หลังข้าได้เลย เมื่อได้ยินดังนั้น พังพรก็ดีใจมาก รีบวิ่งไปหาน้องชายคนเล็ก และบอกกับเขาว่า ก่อนที่ท่านจะเดินทางเพื่อเป็นการตอบแทนข้าขอให้ท่านตามข้ามานั่งพักทางนี้สักแป๊บหนึ่งเถิด เมื่อได้ยินดังนั้นน้องชายคนเล็กที่เดินทางมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยจึงได้เดินตามพังพรไปโดยง่ายและพังพรก็มาเดินทางพาเขามาที่ใกล้แม่น้ำน้องชายคนเล็กสังเกตเห็นถ้ำแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆและมีร่องรอยสัตว์ใหญ่เข้าออกอยู่เป็นประจำจึงถามว่า ในถ้ำนั้นมีตัวอะไรอยู่ทำไมถึงมีรอยเหมือนสัตว์เลื้อยคลานอาศัยอยู่พังพรจึงบอกว่า ในถ้ำนั้นมีงูยักษ์อาศัยอยู่ครับท่าน น้องชายคนเล็กจึงถามว่าถ้าเป็นถ้ำงูแล้วพาตนมานั่งพักที่นี่ทำไมพังพรจึงบอกว่าตอนกลางวันงูยักษ์ไม่ได้อยู่ในถ้ำมันจะอยู่ในแม่น้ำที่เรากำลังจะข้ามไปมันคอยจับคนและจับสัตว์กินพอตกกลางคืนเจ้างูยักษ์ก็จะเข้ามานอนในถ้ำแห่งนี้และพังพรก็พาน้องชายคนเล็กมานั่งที่นี่ก็เพื่อให้รู้ว่าหากจะลุยข้ามแม่น้ำไปก็จะโดนงูยักษ์จับกินเหมือนกับคนที่หน้าตาคล้ายกับท่านเมื่อปีที่แล้วและปีก่อนโน้นที่ได้เดินทางมา ข้าขอให้พวกเขาพาข้ามไปด้วยและพยายามเตือนแต่ก็ไม่มีใครเชื่อเมื่อได้ยินดังนั้นน้องชายคนเล็กก็เข้าใจเรื่องทุกอย่าง หลังจากนั้นพังพรก็บอกให้เขารอที่ตรงนี้สักพักเขาจะเข้าไปเอาลูกแก้ววิเศษที่อยู่ในถ้ำที่เจ้างูยักษ์นอนเฝ้าเอาไว้ ว่าแล้วพังพรน้อยก็รีบวิ่งกลับมาพร้อมกับอุ้มลูกแก้วไว้ในมือและบอกกับน้องชายคนเล็กว่า ลูกแก้วนี้เป็นลูกแก้ววิเศษ คนที่อมลูกแก้วเอาไว้ในปากจะสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้แต่ด้วยข้านั้นตัวเล็กไม่สามารถอมลูกแก้วไว้ได้เพราะลูกแก้วมันใหญ่เกินไป ลูกแก้วนี้ข้ายกให้ท่าน ว่าแล้วน้องชายคนเล็กก็ลองอมลูกแก้วและกระโดดขึ้นปรากฏว่าเขาเหาะได้จริงๆ เมื่อรู้ว่าตัวเองเหาะได้เขาก็เหาะลงมารับเจ้าพังพรเพื่อข้ามฝั่งไปด้วยกันพังพรน้อยจึงรีบกระโดดขึ้นไปขี่หลังเขาและทั้งคู่ก็เหาะข้ามแม่น้ำไป เมื่อข้ามฝั่งมาได้ พังพรจึงกล่าวลาน้องชายคนเล็ก ก่อนที่เขาจะลาจากกัน พังพรได้บอกวิธีจัดการกับงูยักษ์เอาไว้ แต่น้องชายคนเล็กก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน ดังนั้นทั้งคู่ก็ได้แยกทางกัน เมื่อน้องชายคนเล็กเดินทางกลับมาถึงบ้าน พ่อกับแม่ต่างก็ดีใจมาก แต่พอน้องชายคนเล็กเล่าเรื่องพี่ชายทั้งสองให้พ่อกับแม่ฟัง พ่อกับแม่ก็เสียใจมาก ในระหว่างนั้น เขาก็ได้ยินเสียงทหารจำนวนมากกำลังผ่านหน้าบ้าน และมีเสียงป่าวประกาศว่า มีงูยักษ์กินคนอยู่ในแม่น้ำ อย่าให้ประชาชนทั่วไปเดินทางไปแถวนั้น วันนี้ท่านเจ้าเมืองจะพาทหารไปปราบงูยักษ์ด้วยตัวเอง เมื่อน้องชายคนเล็กได้ยินดังนั้นก็ตกใจมาก จึงได้บอกพ่อกับแม่ว่าจะไปช่วยเจ้าเมืองปราบงู ตอนแรกพ่อกับแม่ก็เป็นห่วงมาก แต่เมื่อตนเองบอกว่าเขามีลูกแก้ววิเศษไว้ในมือ และรู้วิธีปราบยักษ์จากพังพรแล้ว เพื่อจะได้ไม่ต้องให้ใครต้องตกเป็นเหยื่อเจ้างูร้ายอีก สุดท้ายพ่อกับแม่ก็ต้องจำนน แต่ก็ขอร้องว่าให้เขานั่งพักและดื่มน้ำให้หายเหนื่อยเสียก่อน แต่หลังจากดื่มน้ำแล้ว น้องชายคนเล็กก็เผลอหลับไปโดยไม่รู้ตัว เนื่องจากผู้เป็นพ่อได้แอบวางยาสลบเอาไว้ เพราะเป็นห่วงบุตรชาย ซึ่งตอนนี้เหลืออยู่เพียงคนเดียว เมื่อน้องชายคนเล็กตื่นขึ้นมาก็คือเช้าอีกวันหนึ่ง เขาก็เริ่มเรียบเรียงเหตุการณ์ และปรากฏว่าเขาถูกขังเอาไว้ในห้อง เมื่อพ่อกับแม่รู้ว่าลูกตื่น จึงได้ขอร้องลูกอีก โดยใช้เหตุผลต่างๆนานาเพื่อไม่ให้ลูกต้องไป แต่ลูกชายก็ได้ให้เหตุผลว่า หากงูยักษ์ตัวนี้ยังอยู่จะมีคนตายอีกมาก และทหารกับเจ้าเมืองก็ไม่มีใครรู้วิธีปราบเจ้างูยักษ์ตัวนี้ ตนได้ให้สัญญากับพ่อแม่ว่าจะไม่เข้าใกล้งูเด็ดขาด แต่ขอแค่ไปบอกวิธีการจัดการงูกับทหารก็พอ เมื่อได้ยินดังนั้นพ่อกับแม่ก็เริ่มใจอ่อน และยอมให้ลูกชายเดินทางไปปราบงูในที่สุด หลังจากนั้นน้องชายคนเล็กก็อมลูกแก้วเอาไว้ในปากและเหาะไปยังแม่น้ำเมื่อเขาไปถึงก็เป็นเวลาเดียวกันกับเจ้างูยักษ์และทหารกำลังปะทะกันพอดีโดยเจ้างูยักษ์มีขนาดใหญ่และฉลาดมากๆมันสามารถอมน้ำไว้ในปากแล้วพ่นน้ำใส่ทหารทำให้ขบวนทหารที่มากันเป็นร้อยกระจัดกระจายกันไปคนละทิศคนละทางเมื่อเห็นดังนั้นเจ้างูก็ได้ใจรีบอมน้ำและพ่นใส่ทหารโดยไม่ยั้งเมื่อมีทหารคนใดเสียหลักตกลงมาในน้ำมันก็ใช้หางพันตัวทหารดึงลงมาในน้ำแล้วก็กินเป็นอาหาร เมื่อน้องชายคนเล็กเห็นดังนั้นเขาจึงเหาะขึ้นไปที่สูงเพื่อมองหาเจ้าเมืองปรากฏว่าเจ้าเมืองโดนกระแสน้ำที่งูยักษ์พ่นใส่เสียหลักกำลังจะพลัดตกลงไปในแม่น้ำแต่เขาก็เหาะไปรับตัวเอาไว้ได้ทันเวลาพอดี เมื่อรับตัวเจ้าเมืองแล้วเขาก็พาเจ้าเมืองไปไว้บนยอดภูเขา และช่วยทหารไว้อีกหลายคนพร้อมทั้งตะโกนบอกให้ทุกคนพากันขึ้นไปบนยอดเขาก่อน เมื่อทหารขึ้นมาครบจึงบอกกับเจ้าเมืองว่า งูตัวนี้ฉลาดมาก เราไม่สามารถจัดการมันได้ในเวลากลางวัน แต่พอใกล้จะมืดเจ้างูยักษ์จะเข้าไปนอนในถ้ำซึ่งถ้ำแห่งนี้อยู่คนละฝั่งแม่น้ำและอยู่ใกล้ๆนี่เอง พองูยักษ์เข้าไปในถ้ำเราก็รอให้มันหลับทหารต้องช่วยกันขนหินใหญ่เข้าไปปิดปากถ้ำเอาไว้เพราะถ้ำแห่งนั้นมีทางเข้าออกแค่เพียงทางเดียวเพื่อที่เจ้างูจะได้ออกมาไม่ได้อีก พอตะวันใกล้จะลับขอบฟ้าทุกคนก็ได้ยินเสียงเหมือนกับมีอะไรเสียดสีกันเป็นเสียงที่ดังมากพอจะได้ยิน มันคือเสียงเจ้างูกำลังเลื้อยกลับถ้ำของมัน เพื่อให้แน่ใจทุกคนก็ปีนขึ้นไปดูบนต้นไม้และได้เห็นร่างเจ้างูชัดๆว่ามันกำลังเลื้อยเข้าไปในถ้ำ จนมองเห็นส่วนหางของมันเข้าไปสิ้นสุดที่ปากถ้ำ น้องชายคนเล็กบอกกับทหารว่าให้รอจนกว่าจะเที่ยงคืนเพราะว่าให้งูนอนหลับสนิทเสียก่อนค่อยข้ามแม่น้ำไป เมื่อถึงเวลาทหารทุกคนก็ช่วยกันยกหินขนาดใหญ่มาปิดปากถ้ำโดยปิดไว้หลายชั้นพร้อมทั้งช่วยกันขนดินเหนียวมาโบกทับเอาไว้เพื่อปิดช่องว่างต่างๆเพื่อให้เกิดความหนาแน่นและใช้เวลาเกือบทั้งคืนจนแล้วเสร็จหลังจากนั้นทุกคนก็ข้ามแม่น้ำไปอีกฟากหนึ่งเพื่อสังเกตดูว่าเจ้างูยักษ์นั้นออกมาได้หรือไม่พอถึงรุ่งเช้าดินเหนียวก็เริ่มแห้งทำให้ปิดปากถ้ำสนิทและเจ้างูยักษ์ก็ไม่สามารถออกมาได้อีกต่อไป เมื่อกลับไปถึงเมืองเจ้าเมืองก็ได้ป่าวประกาศถึงคุณงามความดีของน้องชายคนเล็กและแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษาทางทหารเนื่องจากเขาเป็นคนดีและมีน้ำใจเจ้าเมืองจึงได้ให้น้องชายคนเล็กแต่งงานกับลูกสาวของเจ้าเมืองทำให้เขาได้สืบต่อเป็นเจ้าเมืองคนต่อไป และลูกชายคนเล็กก็ได้รับพ่อแม่มาอยู่ด้วยและเขาก็ได้ปกครองบ้านเมืองด้วยดีทำให้ประชาชนอยู่ดีมีสุขเรื่อยมา นิทานเรื่องนี้สอนอะไรเราครับ ความรู้ถึงจะมีมากแต่ก็ต้องใช้ปัญญาในการพิจารณาร่วมด้วยเหมือนพี่ชายทั้งสองของเขาเองที่ร่ำเรียนวิชามาจากสำนักขึ้นชื่อแต่ก็ไม่ได้ฟังเสียงทัดทานจากผู้อื่นดังนั้นหากใครไปต่างถิ่นเมื่อมีคนทักท้วงเมื่อไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ควรฟังหูไว้หู นำเรื่องนั้นมาพิจารณาใคร่ครวญก่อนหรือถามไถ่ให้แน่ชัดเสียก่อนเพราะในบางครั้งคนแปลกหน้าอาจจะเป็นคนดีที่มาเตือนภัยหรืออาจจะเป็นมิจฉาชีพที่แกล้งเป็นคนดีก็เป็นได้